หนึ่งบอกอยู่นะว่าให้ตามออมสินด้วยนะคะหนึ่งบอกอยู่นะเพราะว่าหนึ่งอ่ะเป็นหนึ่งจะบอกว่าออมสินกับธกสมันเป็นหวยที่ชอบออกตัดหน้า ถ้าออมสินกับธกสเนี่ยมันชอบเอาเลขดังของรัฐบาลไทยไปออกทุกงวดลองไปลองดูได้เลยว่าทุกงวดธกสและออมสินจะเอาเลขดังรัฐบาลไทยไปออก เสมอ ขอบคุณมากค่ะพี่อารักษ์วงขอบคุณนะคะ อ่ะทุกคนคะต่อที่ เหรียญนะคะเหรียญรุ่นมหาโภคทรัพย์นะคะใครอยากได้เหรียญรุ่นมหาโภคทรัพย์นะคะพิมพ์ ซี เอฟ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้เหรียญรุ่นมหาโภคทรัพย์หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้นะคะแต่หนึ่งก็บอกก่อนเลยนะคะว่าตอนที่หนึ่งขึ้นเนี่ย หนึ่งไม่เคยหนึ่งหนึ่งก็ไม่เคยเหยียบใครนะคะเพราะฉะนั้นตอนลงหนึ่งก็เลยไม่ได้สนใจใครเลยหนึ่งอยู่ตัวคนเดียวแต่ณปัจจุบันน่ะหนึ่งยอมรับว่าเออก็มีหนึ่งมีสำนักนะคะก็คือสำนักเต็งหนึ่งเนาะและสำนักเต็งหนึ่งเนี่ยงวดที่ผ่านมาเนี่ยเจ๊เต๋าเนี่ยให้สองสี่แปดเม็ดเดียว ให้สองให้สองสี่แปดเม็ดเดียวเจาะแปดสองสองแปดเม็ดเดียวเลยค่ะเจ๊เต๋าเข้าแม่ลูกแม่น้ำปั่นให้กันให้กันสองแปดเจ็ดเข้าเข้าสองแปด คือถ้าจะบอกว่าให้หนึ่งเข้าให้หนึ่งให้เข้าทุกงวดหนึ่งให้ได้ค่ะถ้าเกิดว่าให้หนึ่งนั่งให้แบบสี่ใบห้าใบให้ให้หนึ่งมานั่งมีเลขของหนึ่งเองมีเลขทูบมีเลขปิงปองมีเลข ซี เอ็ม ซี มีเลข ชอบมีเลขนั่นเลขนู่นเลขนี่เลขฝันเลขทะเบียนรถถ้าให้หนึ่งให้แบบนั้นน่ะหนึ่งให้เข้าได้ทุกงวดเลยค่ะแต่ถามอย่างเดียวเลยว่าคนซื้อซื้อตามไหวไหมคนซื้อซื้อตามไหวหรือเปล่า ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยหนึ่งให้ได้เลขเยอะๆอ่ะเข้าทุกงวดแน่นอนแต่ว่าถูกมาจะได้กำไรหรือเปล่าอันนี้หนึ่งไม่รู้นะคะอันนี้หนึ่งไม่รู้จริงๆ รอสักครู่นะคะลาวเดี๋ยวหนึ่งให้แคปนะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะเข้าก็ด่าไม่เข้าก็ด่าถ้าเลขเข้าคนก็จะบอกว่าอีหนึ่งมึงล็อกเลขพอเลขไม่เข้าก็บอกว่าอีนี่แม่นไม่จริงคือยังไงก็ต้องโดนด่าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นจะให้หนึ่งมานั่งใส่ใจกับทุกคอมเมนต์ทุกคำพูดหนึ่งทำไม่ได้หรอกค่ะเพจจริงนะคะคุณเหนื่อยหน่อยนะอยู่กับฉันเพจจริงนะคะ อ่ะ ใครนะคะฮานอยเดี๋ยวให้แคปอีกรอบหนึ่งนะ เอ่อเหรียญปู่รุ่นมหาโภคทรัพย์หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้นะคะรุ่นนี้ลูกค้าบูชาแล้วได้เข้ากลุ่มแนวทางได้บูชาเหรียญปู่แล้วก็ได้ร่วมทำบุญในการสร้างองค์ปู่ด้วยใครอยากได้เหรียญรุ่นนี้นะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีแม่มีกี่เพจตามทุกเพจขอบคุณพี่แหม่มสาวน้อยเจ้าเสน่ห์ขอบคุณมากๆเลยนะคะเซรั่มหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีค่ะแล้วก็แถมสบู่ให้เซรั่มหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีและแถมสบู่ให้ค่ะ ใครรับพิมพ์ ซี เอฟ มานะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีนะคะ ต่อที่เหรียญปู่นะคะหนึ่งไปไวนะ ขอบสวัสดีคุณคิตตี้ด้วยนะคะขอบคุณนะคะน่าจะขอบคุณมากครับนะคะอ่ะเหรียญปู่รุ่นรวยมหารวยรุ่นโคตรรวยนะคะใครรับพิมพ์ ซี เอฟ สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้เดี๋ยวจบอันนี้หนึ่งขอให้แนวทางฮานอยกับลาวก่อนเนาะฮานอยให้ไปแล้วเดี๋ยววนฮานอยให้อีกรอบนึงแล้วก็เดี๋ยวให้แคปลาวพัฒนาก่อนเลยเดี๋ยวใครจะ ซี เอฟ อะไรค่อยกลับมา ซี เอฟ ทีหลังนะคะเหรียญปู่รุ่นรวยมหารวยรุ่นโคตรรวยรุ่นนี้เหมาะสำหรับคนชอบเล่นหวยชอบเสี่ยงโชคชอบเสี่ยงดวงไม่เคยถูกหวยเลยแนะนำให้ลูกค้าบูชารุ่นนี้นะคะขอพรที่ไหนไม่เฮงไม่ปังไม่สำเร็จแนะนำให้มาขอขอพรกับปู่หนึ่งหนึ่งสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้เดี๋ยวหนึ่งขออนุญาตให้แคปฮานอยก่อนค่ะ เก้าสี่ออมสินใช่แล้วค่ะนะคะเพจสำรองแคปนะคะเพจแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่งแคปนะคะฮานอยวันนี้หนึ่งมั่นใจว่ามีเบิ้ล หนึ่งให้เข้าทุกงวดได้ค่ะหนึ่งทำได้ถ้าให้หนึ่งนั่งให้แบบสี่ใบห้าใบอ่ะหนึ่งทำได้นะคะแต่ว่า ถ้าให้หนึ่งนั่งให้อ่ะหนึ่งให้แค่สองตัวแบบเนี้ยแล้วมันเข้าอ่ะแล้วมันหนึ่งหนึ่งมองว่ากำไรมันเยอะทุนมันน้อยแต่ถ้าเกิดว่าให้หนึ่งนั่งให้แบบว่าเข้าทุกงวดหนึ่งทำได้แบบสี่ใบห้าใบ หนึ่งบอกตรงหนึ่งพูดตรงๆอันนี้หนึ่งพูดแบบหนึ่งพูดแบบจากความรู้สึกเราเป็นคนชอบเล่นหวยนะ คุณเล่นสี่ใบห้าใบอ่ะ หนึ่งงวด หนึ่งงวด คุณสมมุติว่าคุณเล่นตามคนที่เล่นสี่ใบห้าใบหนึ่งงวดคุณลงทุนเท่าไหร่ คุณลงทุนไปกี่บาท แล้วเวลาคุณถูกมา คุณได้เท่าไหร่ คุณได้กี่บาท คุณตามกี่เจ้า คุณตามกี่คน คนหนึ่งกี่ใบ ต้องคิดแบบนี้ นะคะอ่ะลาวพัฒนานะคะร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักหาลูกค้านะ ใช่หนึ่งให้เป็นเพียงแค่แนวทางชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางชอบตามไม่ชอบผ่านลูกค้าไม่บูชาของหนึ่งก็ให้แนวทางหน้าไลฟ์สดอยู่ดีลูกค้าไม่ได้บูชาของกับหนึ่งหนึ่งก็ให้แนวทางลูกค้าหน้าไลฟ์สดอยู่ดีไม่ได้นั่งห่วงเลยนะคะว่าจะไม่ให้ให้ทุกงวดค่ะ ฮานอยก็ให้เท่านี้แหละค่ะ ให้เท่านี้แหละไม่ต้องถามหรอกว่าเล่นตัวไหนให้แค่เนี้ยฮานอยให้แค่เนี้ยกับลาวให้แค่เนี้ยไม่ต้องถามได้ไหมคะว่าซื้อตัวไหนดี คือให้แค่นี้ยังจะถามอีกเหรอคะ ฮานอยบางคนให้สามใบสี่ใบ หนูให้แค่นี้ยังจะมานั่งถามหนูอีกว่าซื้อตัวไหนดี โอ้ยกู โทษหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีค่ะ หนูไม่รู้หรอกเด้อว่ามาป่วนมาปั่นมาป่วนหรือมาอะไรอะแต่หนูว่ามันตลกมาก ให้ฮานอยแค่เนี้ย ให้แค่เนี้ยแล้วถามว่าซื้ออะไรดี ซื้อตัวไหนดี เออ เดี๋ยวแต่เจ้าเถอะสู ข่อยบ่รู้น้ำเจ้าดอกแล้วแต่เจ้าเถอะ สิเฮ็ดจังใดสิเอาจังใดก็แล้วแต่เจ้าเถอะ อย่าสิจือ ไห่ซ้ำนี่แหม่ยังถามมาแหม่ว่าซื้ออะไรดี ใช่ค่ะขอบคุณมากๆเลยที่เข้าใจ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านต่อให้เลขหนึ่งเข้าเลขหนึ่งเข้าคุณก็จะด่าว่าหนึ่ง โอ้อีหนึ่งเลขอั้นถูกมากูก็ได้น้อยสองอ๋ออีหนึ่งมึงล็อกเลขมึงรู้กันกับกองสลากพอสมมติว่าเลขไม่เข้าคุณก็จะบอกโอ้ยอีดอกไม่แม่นเลยมึงอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ นานาจิตตัง ทูบ F ได้เลยค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจะส่งฟรีค่ะทูบ ซี เอฟ ได้เลยนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจะส่งฟรีค่ะ ไม่ทันเดี๋ยวให้แคปใหม่นะคะลาวไม่